ทุกคนควรได้โอกาสนะครับ ทุกวันนี้ยังมีผู้ป่วยอีกมากที่รอโอกาสในการรักษา คุณเองก็สามารถร่วมให้โอกาสกับผู้อื่น ในการเข้าถึงการรักษาที่รวดเร็ว ได้มาตรฐาน ให้พวกเขากลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวที่เขารักได้ครับ มาร่วมกันบริจาคระดมทุนนะครับ เพื่อปรับปรุงห้องผ่าตัดและสร้างอาคารหอผู้ป่วยใน ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกครับ ร่วมกันส่งต่อโอกาสให้กับคนที่เขารอโอกาสกันอยู่ ได้ที่ธนาคารกรุงเทพครับ หมายเลขบัญชี เก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ห้าหกหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ชื่อบัญชีศิริราชมูลนิธิ สร้างอาคารส่วนต่อขยายศูนย์การแพทย์นะครับ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง แปดสี่เก้า หกเจ็ดเก้าเก้า วันและเวลาราชการ ได้โอกาส ให้โอกาสกันครับ
ร่วมบริจาคปรับปรุงห้องผ่าตัด และสร้างอาคารหอผู้ป่วยใน ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ผ่านศิริราชมูลนิธิ